สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูที่มาพรบุญประดิษฐ์และคุณครู sutthida บุญศรีเรื่องภาพปะติดจากมนุษย์สร้างขึ้นค่ะ อุปกรณ์นะคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดคาลาเทคกรรไกรกบเหลาปากกาเมจิก กระดาษและก็สีไม้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นักเรียนแบ่งครึ่งกระดาษนะคะ แล้วก็นำกรรไกรเนี่ยตัดกระดาษนะคะ เป็น2ส่วนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นักเรียนร่างภาพที่เราสนใจนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างวาดภาพเม่นนะคะ นักเรียนรู้จักเม่นไหมเอ่ยตกแต่งให้สวยงาม ต่อไปคุณครูก็วาดลำตัวนะคะ หางแล้วก็ดวงตา คุณครูก็ได้นำปากกาเมจิกนะคะ มาทับเส้นที่เราได้ร่างภาพเอาไว้นะคะ เพื่อให้ภาพเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ รอจนกว่าสีจะแห้งนะคะนักเรียน ลบเส้นที่เราไม่ต้องการออกค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนระบายสีตามความต้องการหรือความสนใจของนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างระบายสีส้มนะคะ ต่อไปนะคะคือสีเนื้อ นักเรียนรู้จักสีเนื้อไหมเอ่ย ตามด้วยสีชมพู แล้วก็สีเนื้อในส่วนของหางนะคะ คุณครูใช้สีเขียวนะคะในการระบายพื้น ต่อไปนะคะ คุณครูใช้สีม่วงในการระบายพื้นหลังนะคะ หรือว่า background ขั้นตอนสำคัญนะคะ ให้นักเรียนนำกาวลาเท็กซ์มาทาลงส่วนที่เราต้องการนะคะ ต่อไปใช้เปลือกดินสอสีไม้ทับซ้อนกันค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ